มาออกแล้ว ขณะนี้เยสไอโดเป็นตัวนำ วีรพัฒนาที่สอง องค์อีจังที่สาม โชติชัยที่สี่ ทรงสมรที่ห้า ที่โค้งไปสามเยสไอโดเป็นตัวนำ วีรพัฒนาที่สอง องค์อีจังที่สาม ทรงสมรที่สี่ การจงมาที่ห้าต่อไปเป็นภูสิงห์และโชติชัย ที่โค้งไปสองออกทางตรง เยสไอโดยังคงเป็นตัวนำอยู่วีรพัฒนาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยทรงสมรอีกตัว ขณะนี้ทรงสมรเป็นตัวนำ วีรพัฒนาที่สอง เยสไอโดที่สาม ขณะนี้ทรงสมรเป็นตัวนำวิ องค์จังที่สอง มาออกแล้ว คาราเน เยสไอเดเป็นตัวนำ วีรพัฒนาที่สอง องค์อีจังที่สาม โชติชัยที่สี่ ทรงสมรที่ห้า ที่โค้งไปสามเยสไอเดเป็นตัวนำ วีรพัฒนาที่สอง องค์อีจังที่สาม ทรงสมรที่สี่ การจงมาที่ห้าต่อไปเป็นภูสิงห์และโชติชัย ที่โค้งไปสองออกทางตรง เยสไอเดยังคงเป็นตัวนำอยู่วีรพัฒนาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยทรงสมรอีกตัว ขณะนี้ทรงสมรเป็นตัวนำ วีรพัฒนาที่สอง เยสไอเดที่สาม ขณะนี้ทรงสมรเป็นตัวนำวิ องค์จังที่สอง
นับหลัก
293
ยิ้มหน่อยครับด้วย รับได้มารับได้มา
ผลการแข่งขันน้ำหนักเพิ่มลดในที่9ระยะ 1,200 เมตรหมายเลข1โชฟาววิษณุกร หมายเลข2 ปอกินครีมีชัย